รถสองแถวนะครับสาย 82 วิ่งไปพระประแดงนะครับแล้วก็จะเห็นรถเมล์สาย 43 ตามด้วยรถบขส.นะครับที่จะไปต่างจังหวัด ภาพสั้นมากนะครับต้องย้อนดูภาพให้ช้าๆกันอีกครั้งแบบนี้นะครับด้านหลังนู้นนะครับจะเป็น อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินนะครับที่วงเวียนใหญ่นะครับ ถ้าดูจากมุมกล้องมุมนี้นะครับที่พระเจ้าตากสินนั้น หันหน้าไปทางถนนลาดหญ้านะครับ ภาพชุดนี้ก็เป็นภาพที่ตั้งกล้องถ่ายไว้โดยถ่ายจากสะพานลอยนะครับที่อยู่ตรง ที่เขามีห้างสหมิตรเซ็นเตอร์อะไรตรงนั้นแหละครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้บริเวณตรงนี้นั้นเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่ากำลังถูกรื้อแล้วก็มีการสร้างรถไฟฟ้านะครับอยู่ใต้ดินนะครับ แล้วป้ายรถเมล์ป้ายนี้นะครับที่เคยขึ้นกันประจำก็จะขึ้นไม่ได้นะครับต้องไปขึ้นป้ายชั่วคราวที่อยู่ ข้างๆวงเวียนใหญ่นะครับตรงห้างเมอรี่คิงเก่านั่นแหละครับ ก็ถึงจะขึ้นรถได้นะครับและนี่ก็จะเป็นภาพแรกนะครับที่เพิ่งเห็นรถเมล์สาย 43 นะครับเพราะว่าทำมาหลายคลิปแล้วนะครับเพิ่งจะเจอ จากหนังเรื่องนี้แหละครับชื่อเรื่อง บันทึกลับของครูพรนะครับที่ออกฉายในปี 2524 นะครับมีถ่ายฉากนี้ฉากเดียวนะครับสั้นๆนะครับ ก็โชคดีนะครับที่เห็นรถเมล์สาย 43 เป็นรถร้อนนะครับ